สวัสดีค่ะ เรียนคุณครูประจำวิชานะคะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศกับอาชีพบทบาทต่อสังคมและวัฒนธรรม โดยมีสมาชิกดังนี้หนึ่งดิฉันนางสาววลินีชิตลอดค่ะ
ดิฉันนางสาวพิมพ์
ดิฉันนางสาววัชรมน ₫จำปาทอง
ดิฉันนางสาวธนวัฒน์ มาค่ะ
เทคโนโลยีสารสนเทศกับอาชีพบทบาทต่อสังคมและวัฒนธรรม แบ่งออกตามนี้นะคะ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสารสนเทศ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสารสนเทศระดับสายงานของเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร สรุปเทคโนโลยีสารสนเทศกับบทบาท ต่อสังคมและวัฒนธรรม บทนำ ปัจจุบันความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสารสนเทศได้พัฒนาอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีสารสนเทศได้สร้างการเปลี่ยนแปลงในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับสังคม องค์การธุรกิจและปัจจัย โดยเทคโนโลยีสารสนเทศ กระตุ้นให้เกิดการปรับรูปแบบความสัมพันธ์ภายในสังคม การแข่งขันและความร่วมมือทางธุรกิจ ความหมายและพัฒนาการของเทคโนโลยีสารสนเทศ ก่อนที่จะกล่าวถึงความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศจำเป็นต้องทราบถึงความหมายของคำสองคำคือ สารสนเทศและข้อมูล ซึ่งมีความสัมพันธ์กับกล่าวซึ่งมีความสัมพันธ์กับคือข้อมูลหมายถึงเหตุการณ์ข้อเท็จจริงต่างๆ ที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันในรูปแบบต่างๆ หรือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการ เช่นตัวเลข ตัวอักษรภาพเสียงและภาพเคลื่อนไหวเป็นต้น
ความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีสารสนเทศมีกำเนิดจากคำสองคำคือคำว่าเทคโนโลยีและคำว่าสารสนเทศ ซึ่งเราทราบความหมายแล้วข้างต้น คำว่าเทคโนโลยีหมายถึงผลิตกรรมที่มีความสัมพันธ์กับการผลิต การประมวลผลและการใช้ข้อมูลจากสารสนเทศไปยังผู้ใช้ตัวอย่างเทคโนโลยีสารสนเทศ ได้แก่โทรคมนาคมและวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เป็นต้น พัฒนาการของเทคโนโลยีสารสนเทศ พัฒนาการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศในอดีตได้แบ่งแยกกันอย่างชัดเจนทั้งในด้านการประมวลผลคือคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีด้านการสื่อสารโทรคมนาคมมีการพัฒนามาเป็นเวลานาน และมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วตั้งแต่ยุค อนาล็อกมาสู่ยุคดิจิทัลในปัจจุบัน จนมาถึงเทคโนโลยีทั้งสองแกนหลักที่รวมกันจนแยกไม่ออก กลายเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศที่เป็นทั้งคอมพิวเตอร์และการสื่อสาร ดังมีรายละเอียดต่อไปนี้ 1. พัฒนาการทางคอมพิวเตอร์สามารถแบ่งพัฒนาการโดยเน้นการประมวลผลเป็นหลักได้เป็นช่วงดังนี้ 1.1 ช่วงที่ 1 ปี ค.ศ. 1621 ถึง 1812 ในยุคนี้ได้มีการประดิษฐ์เครื่องคำนวณทางกลโดยบัส เครื่องคำนวณที่เรียกสไลด์รูลโดยเอ็ดมันด์ กันซี่ และเครื่องคำนวณทาง
1.2 ช่วงที่ 2 ปี ค.ศ. 1843 ถึง 1962 ในยุคนี้เกิดนักโปรแกรมเมอร์คนแรกของโลกคือ มีการใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ในการประมวลผลข้อมูลเรียกว่า มีการประดิษฐ์คิดค้นเครื่องมืออัตโนมัติที่ใช้ร่วมกับพาสคาลคือ นักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายต่างคิดค้นทฤษฎีต่างๆ เพื่อประดิษฐ์เครื่องคำนวณที่เรียกว่าคอมพิวเตอร์ จนสามารถประดิษฐ์เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของโลกได้คือ Mark I และพัฒนาเป็นเครื่อง ENIAC และ UNIVAC ตามลำดับ 1.3 ช่วงที่ 3 ปี ค.ศ. 1963 ถึง 1969 มีการคิดค้นภาษา BASL BASIC สำหรับการเขียนโปรแกรมเพื่อใช้แทนภาษาเครื่องที่เข้าใจยาก และต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ ต่อมาบริษัท IBM ประดิษฐ์และพัฒนาเครื่องคอมพิวเตอร์ให้มีขนาดเล็กลงเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ IBM 360 มีการประดิษฐ์เครื่องคิดเลขที่มีขนาดเล็กแบบมือถือ และในยุคนี้เกิดเครือข่าย ARPANET ซึ่งถือว่าเป็นเครือข่ายแรกของโลก เป็นต้นแบบของเครือข่ายอินเทอร์เน็ตในปัจจุบัน 1.4 ในช่วงปี ค.ศ. 1970 ถึง 1980 ได้นำไมโครโปรเซสเซอร์เป็นหน่วยควบคุมการคำนวณโดยพัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับการใช้ฟลอปปี้ดิสก์สำหรับการบันทึกข้อมูล เกิดเครื่องคำนวณแบบพกพาได้พัฒนาเครื่องคอมพิวเตอร์แบบไมโครคอมพิวเตอร์คือรุ่น MIPS ALTAIR 8800 และเครื่องคอมพิวเตอร์รุ่น Apple LL ถือว่าเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลโดยใช้ภาษาแอสแซมบลี และยุคนี้เริ่มใช้ฟลอปปี้ดิสก์ขนาด 5.25 นิ้วสำหรับบันทึกข้อมูล 1.5 ช่วงที่ 5 ปี พ.ศ. 1981 ถึง 1992 บริษัท IBM ได้ผลิตเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลและเกิดเครื่องคอมพิวเตอร์แบบ เครื่อง บริษัทแอปเปิลก็ได้ผลิตเครื่อง เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลในลักษณะ เดสก์ท็อปเริ่มมีการใช้งานเครื่องพิมพ์แบบเลเซอร์
1.6 ช่วงที่ 6 ปีคริสตศักราช 1993 ถึง 2000 เกิดเครื่องคอมพิวเตอร์ที่แสดงบนเดสก์ท็อปในลักษณะมัลติมีเดีย เครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลใช้สัญญาณดิจิทัล และบริษัทแอปเปิล ก็ได้ผลิตเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลแบบไร้สาย การเชื่อมต่อข้อมูลขนาดเล็กสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบไร้สายได้ มีการใช้งานเครือข่ายคอมพิวเตอร์มากขึ้น และเกิดโฮมวิดีโอคอมพิวเตอร์ 1.7 ช่วงที่ 7 คริสตศักราช 2001 ถึงอนาคต เริ่มนำระบบการประชุมทางไกลมาใช้งานทางด้านธุรกิจ ในอนาคตคาดว่าร้อยละ 20 ของประชากรโลกจะทำงานที่บ้านและใช้ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์เป็นหลักในการดำเนินงาน ระบบการทำงานทุกอย่างเป็นแบบออนไลน์ แม้แต่การเลือกผู้นำประเทศก็สามารถเลือกที่บ้านได้ การปฏิบัติสัมพันธ์กันของผู้ใช้คอมพิวเตอร์เป็นเครือข่ายสังคมออนไลน์ เพื่อการตอบสนองบนโลกออนไลน์ของผู้ใช้แต่ละคนโดยพบปะแสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือความสนใจร่วมกัน รวมถึงสามารถช่วยกันสร้างเนื้อหาขึ้นได้ตามความสนใจของแต่ละบุคคล 2. พัฒนาการด้านเทคโนโลยีสื่อสาร โทรคมนาคม สามารถแบ่งวิวัฒนาการด้านการสื่อสารข้อมูลและเผยแพร่สารสนเทศได้ 7 ช่วงดังนี้ 2.1 ช่วงที่ 1 ปีคริสตศักราช 1563 ถึง 1834 พัฒนาการด้านการสื่อสารเริ่มต้นที่ประเทศอิตาลี ซึ่งมีการทำหนังสือพิมพ์รายเดือน ต่อมาเกิดแมกกาซีนฉบับแรกขึ้นที่ประเทศเยอรมัน ยุคนี้มีเครื่องพิมพ์เครื่องแรกเกิดขึ้นที่อเมริกาเหนือ และเริ่มการพิมพ์ภาพกราฟิกโดยใช้เครื่องเมทัลเพรส 2.1 ช่วงที่ 2 ปีคริสตศักราช 1835 ถึง
1875 เริ่มการสื่อสารระยะไกลโดยใช้ระบบดิจิทัลคือ ระบบโทรเลขเป็นการสื่อสารด้วยข้อความ มีระบบการพิมพ์ความเร็วสูง และมีการพัฒนาสายเคเบิลเพื่อสื่อสารระยะทางไกลด้วยระบบโทรเลข 2.3 ช่วงที่ 3 คริสตศักราช 1876 ถึง 1911 เกิดระบบโทรศัพท์ซึ่งเป็นการสื่อสารด้วยเสียง มีการพัฒนาระบบคลื่นวิทยุ ปีคริสตศักราช 1894 เอดิสันได้คิดค้นภาพยนตร์ ส่วนปีคริสตศักราช 1895 มาโคนีได้พัฒนาวิทยุในส่วนของภาพยนตร์ก็พัฒนาขึ้นเป็นภาพเคลื่อนไหวได้ 2.4 ช่วงที่ 4 ปีคริสตศักราช 1912 ถึง 1949 ภาพยนตร์ที่เป็นภาพเคลื่อนไหวได้พัฒนาขึ้นเป็นรูปแบบธุรกิจกลายเป็นโรงภาพยนตร์ขนาดใหญ่ ในยุคคริสตศักราช 1928 เกิดโทรทัศน์ภาพยนตร์ที่มีเสียงพูด เกิดธุรกิจด้านความบันเทิงสื่อสารมวลชนในจอทีวี และในปีคริสตศักราช 1946 โทรทัศน์ได้พัฒนาเป็นโทรทัศน์สี ต่อมาปีคริสตศักราช 1947 เริ่มมีตัวต้านทานเพื่อพัฒนาม้วนเทปที่บันทึกข้อมูลได้ 2.5 ช่วงที่ 5 ปีคริสตศักราช 1950 ถึง 1984 ยุคนี้ได้พัฒนาเคเบิลทีวีและเกิดดาวเทียมขึ้น ต่อมาปีคริสตศักราช 1957 ระบบโทรศัพท์ได้มีการพัฒนาเป็นระบบโทรโฟนเมื่อปีคริสตศักราช 1970 ในส่วนของภาพยนตร์ได้พัฒนาเป็นภาพยนตร์สามมิติและโทรทัศน์สามมิติ จนกระทั่งปีคริสตศักราช 1982 มีการพัฒนาด้านดาวเทียมเพื่อการสื่อสารมากยิ่งขึ้น 2.6 ช่วงที่ 6 ปีคริสตศักราช 1985 ถึง 1999 ยุคนี้โทรทัศน์ได้พัฒนาจากระบบโทรโข่งเป็นตัวเลขเป็นโทรทัศน์เคลื่อนที่ การพัฒนาซีดี เกมมาตรฐาน ปีคริสตศักราช 1996 เกิดเครือข่ายทีวีสามารถดูโทรทัศน์ได้ทางอินเทอร์เน็ต การเก็บวิดีทัศน์เปลี่ยนจากเทปเป็นวิดีโอซีดี ความบันเทิงต่างๆ ดูหนังฟังเพลงช้อปปิ้งทำได้โดยผ่านเครือข่ายสื่อสารต่างๆ เช่น โทรทัศน์ โทรศัพท์ และคอมพิวเตอร์ เป็นต้น
ช่วง 2.7 ช่วงที่ 7 ปีคริสตศักราช 2000 ถึงปัจจุบันการบริการต่างๆ เป็นแบบดิจิทัลโดยใช้โทรศัพท์การสื่อสารมวลชนผ่านโทรศัพท์โทรทัศน์จะหมดไป การสื่อสารมวลชนผ่านโทรศัพท์ จะเข้ามาแทนที่โดยการสื่อสารด้วยเส้นใยแก้วนำแสง แบบเต็มรูปแบบมีการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารแบบสังคมออนไลน์ ผ่านโทรศัพท์มือถือ กล่าวได้ว่าพัฒนาการทางเทคโนโลยีสารสนเทศได้พัฒนาให้ก้าวหน้า เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ให้สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้ทุกหนทุกแห่ง และมีรูปแบบการให้บริการที่รองรับปัจจุบันบุคคลมากยิ่งขึ้น และเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันอย่างไม่รู้ตัว
On my leather jacket
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
Man, I'm a lady killer. If I want her, I'ma steal her. I